อุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยปลา อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย ปลาช่อนธรรมชาตินะครับดูเถอะอ้วนปักแล้วแน่นๆเลยเนื้อ
ด่าแม่เรา
อันเนี้ย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมได้ทำการอัปเกรดสวิงแล้วครับผม ใช่แล้วครับวันนี้ครับผมจะมาทำการล่าไอ้โม่งใหม่อีกรอบนึงครับครั้งที่แล้วสวิงมันไม่เต็มใจครับผมทุกคนมันหักครึ่งเลยนะฮะ
แบบนี้ครับ
อุ้ย
ตกริม
พี่ตัวใหญ่เอา เฮ้ยอาจจะเจอปลากัดก็ได้นะเนี่ย
โอ้ทุกคนปลากิมเยอะจริงๆนะครับช้อนมานี่ก็เจอแต่ปลากิมทั้งนั้นเลยเผลอๆนะครับอาจจะมีปลากัดด้วยนะครับเนี่ย
โห
เบ้งๆนะ วันนี้นะครับเราจะเลาะริมนี้นะครับไปทางนู้นเลยนะครับผมเราจะไปเรื่อยๆเลยนะฮะไปครับ วันนี้นี่ผมลงมือเองไงนะวันนี้โค้ชลงเล่นเองนะครับ
โคตรเล่นเองจะว่าวๆอย่างเงี้ย
<laughs>
เฮ้ยมีแต่สาหร่ายวะ
เอาไป
ชอบกินไหมอ่ะสาหร่ายอ่ะ
ต้มกินที่บ้านไหมครับเป็นสาหร่ายมันต้องกับนี้ป่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมาทราย
อ๋ออันนี้สายใช่ไหมเป็นไง
นี่มันในม่วงอะไรเนี่ย
ฝีมือ
น่าฮักจริงๆเลย
ดูฮะไอ้โม่งเป็นไงผมช้อนเองไงเห็นไหม บอกแล้วอย่าให้โค้ชลงเล่นเป็นไง
โคตรลงเล่นเลย โอ้ยใช่จริงด้วยอ่ะ
จริงๆไอ้โม่งครับมันมีหลายพันนะครับผมมันขึ้นอยู่กับแมงปอชนิดนั้นๆนะฮะ มันหล่นนะพ่อเมื่อกี้นี้
รอดเหรอ
เขียดเยอะนะทุกคนเรามาจับเขียดดีกว่าฮะ รอดนะเมื่อกี้นี้มัน
เหมือนมันกระโดดหนี
รอด เอ้ยพ่อไม่รอดไม่รอด
เฮ้ยยังไง
อยู่ เฮ้ยเขียดมันเป็นสีเหลืองวะ เขียดทองวะน่ะ
เขียดของ
น่ารักจุงเบย
ตัวนี้เดียวยังเท่าแค่แบบเล็บนิ้วโป้งอ่ะดูดิเห็นไหม
เขียดนะ
อันเนี้ย
เอ้ยน่ารักอ่ะ พี่แชมป์เป็นเพื่อนกับเขียด
ดูนิดเดียวเอง ตัวนิดเดียวเอง
เอ้ย
ตา
ไม่หนีเลย
ยละ
เออ
ไอ้เกาะแขนนะเกาะแขน
เอา อยากกลับบ้านด้วยอ่ะ
อ๋อกลับบ้านด้วยเหรอเปาวิ่งเปาวิ่ง โอ้วิ่งแบบวิ่งเหนือน้ำไปเลยอ่ะ ฮะ อะไรพ่อ ไหน
อย่าง
นี่ดูเหมือน
อะไรอ๋อไอ้เบ็ดใช่ปะ
มีใครเอาเบ็ดมันลง
นี่ มีปลาป่ะ
มาก่อนเราอีกแล้ว
เบ็ดเนี่ย ไม่สองอันเลยเหรอไม่สามอัน ไม่สี่อัน
ไม่มีอะไรอยู่หมด
นี่เขาแบบเรียงเลยนะฮะ
นะ
เบ็ดอะไรเนี่ย ไม่มี ไม่มี ปักเพียบเลยนะ อันนี้ใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เผื่อจะฟุกนะ
ไม่มีอันนี้ขาด
ตาเบ็ดไม่มีด้วย
เหมือนโดนปลาลากไปเลยเห็นไหมดูดิไม่มีตาเป็ดเลยอะ
เออ
อืมใช่
ไม่มีตาเบ็ดหรือเขามาตัดไปแล้ว
นี่อันนึง
อ๋อเหรอ
เออเขาเอาไปแล้วเปล่าเจ้าของอ่ะไม่มี
เออเนาะ
เออ
ไม่มีเหรอมองไม่เห็น
เสื้อคนนี่ ไหนดูดิ
ไม่มีอันนะเนี่ยมองไม่เห็น
แล้วเรามาแกะของเขาดูเนี่ยนะ
เอ้ยไม่มีเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวางคืนไงตอนนี้ไม่มีเหยื่อเลยอะ
ตรงนี้อันเนี่ย
ไม่มีเหรอเนี่ย
อันนึง
มีอีกแล้วนั่นไงเพียบเลย เพียบเลย อุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยปลา อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
ทุกคนปลา
เดี๋ยว
โอ้ทุกคนดูดิครับปลาช่อนนะ ได้ปลาช่อนนะเบ็ดคันนี้ได้ปลาช่อนนะทุกคนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราเอากลับบ้านดีกว่าไหมเอาไปดูที่บ้านเนาะ
นี่ปลาช่อน
เออ กลับได้ไง
เอาดิ ฮะ
เอากลับแล้วไปลงคลิปได้ไงแล้วเขามาเห็นดูช่องเราก็
ทำไมอ่ะ
เออ
ด่าดิ
เออเนาะ
ยังติดตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยแล้วเอาไงอ่ะ อยากได้เนี่ยตัวเบลเลอร์เนี่ยคืนเหรอ
เขาเห็นแล้วว่าถ้าเกิดเขามาดูอ่ะ
เอา ตัวมันโคตรใหญ่อะทุกคนดูดิเห็นปะ
ไม่เอาอะตามข้ามเขากลับไว้ เอาอาหารโม่งอ่ะเดี๋ยวเขามาเจออายเขาอีก
ฮะ เนี่ยทุกคนปลาช่อนธรรมชาตินะครับตัวเนี้ยอ้วนปักแล้วแน่นๆแล้วเนื้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องลองทำบ้างแล้วผมว่า
ไม้ใหม่มากัดเขียด
แต่
นะ
เอากลับก็ได้
เออเนาะเอากลับก็ได้
เอากลับก็ห้ามลงคลิป
โอ้
เขาเห็น
อ้าวคืนนี้เดินไป
ปล่อยเหรอ
ของเขาไม่ใช่ของเรา
ปล่อยโอเคปล่อยปล่อยปล่อยเพื่อความเป็นมนุษยธรรมที่ถูกต้องครับผมมันไม่ใช่ของเราครับเราต้องปักคืนครับ
เลือกเอาจะเอาปลาแต่ไม่ลงคลิป
ไม่ใช่ของเราเหรอ
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยว่ะ ตัวเบ้งเลยว่ะ
ปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยหรือเราจะปล่อยมันออกไปเดียว
ปล่อยมันออกแล้วเราก็ถ่ายคลิปอยู่เขาก็เห็นเนี่ย ด่าแม่เรา เนี่ย นี่ดีกว่าของเราเนี่ย
ฮะ
เนี่ยแหละของเราเนี่ย
เฮ้ย
แม่ผมอะสองจิตสองใจนะครับทุกคนอยากจะได้ก็อยากจะได้นะแต่ว่ามันเป็นของเขาครับมันไม่ใช่ของผมไง
เป็นของเรา
เออ โอ้ย
เดี๋ยวเขาวางเป็นทางนะ
กลับดีกว่าครับเดี๋ยวผมไปเตรียมเบ็ดมาดีกว่าผมจะทำแบบนี้บ้างนะทุกคน
ต้องเบรกดีกว่า
เออผมจะทำแบบนี้บ้างฮะ ไป
ไปทำฝั่งนู้นนะ
เฮ้ยไอ้โม่งเราอะ
ไอ้ม่วงไม่เป็นไรครับผมวันนี้ขอปลาช่อนกันดีกว่า การที่ผมไม่ได้เอาปลาของชาวบ้านที่ติดเบ็ดในวันนี้มันก็น่าจะดีกว่าผมขโมยปลาของชาวบ้านนะครับไม่แน่นะครับอาหารที่เขาได้ในวันนี้ก็อาจจะนำไปต่อชีวิตครอบครัวของเขาก็ได้สรุปง่ายๆนะครับอย่าเป็นคนลักขโมยของคนอื่นดีที่สุดครับ